หากท่านต้องการที่จะรู้จักพระเยซูคริสต์และปรารถนาจะต้อนรับพระองค์เข้ามาเป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของท่าน ท่านสามารถที่จะอธิษฐานเป็นการพูดคุยกับพระเจ้า โดยที่ผมจะมีโอกาส กล่าวนำประโยคทีละประโยคต่อประโยคนะครับ ถ้าพร้อมแล้วให้มีโอกาสหลับตาและพูดตามผมนะครับ ข้าแต่พระเจ้า
ข้าแต่พระเจ้า
ข้าพเจ้าต้องการ
ข้าพเจ้าต้องการ
ที่จะรู้จักพระองค์
ที่จะรู้จักพระองค์
และขอยอมรับว่า
และขอยอมรับว่า
เคยทำความผิดพลาด
เคยทำความผิดพลาด
เป็นคนบาป
เป็นคนบาป
เชื่อว่า
เชื่อว่า
พระเยซูคริสต์
พระเยซูคริสต์
เป็นพระเจ้า
เป็นพระเจ้า
ที่มาเกิดเป็นมนุษย์
ที่มาเกิดเป็นมนุษย์
เพื่อรับโทษบาป
เพื่อรับโทษบาป
พระโลหิตของพระองค์
พระโลหิตของพระองค์
ชำระล้างบาปของข้าพเจ้า
ชำระล้างบาปของข้าพเจ้า
ให้เป็นคนบริสุทธิ์
ให้เป็นคนบริสุทธิ์
ปราศจากบาป
ปราศจากบาป
โดยพระคุณ
โดยพระคุณ
เพราะความเชื่อ
เพราะความเชื่อ
ไม่ใช่โดยความดี
ไม่ใช่โดยความดี
ของข้าพเจ้าเอง
ของข้าพเจ้าเอง
ข้าพเจ้าจึงมีชื่อ
ข้าพเจ้าจึงมีชื่อ
จดไว้ในหนังสือแห่งชีวิต
จดไว้ในหนังสือแห่งชีวิต
บนแผ่นดินสวรรค์
บนแผ่นดินสวรรค์
เมื่อจากโลกนี้ไป
เมื่อจากโลกนี้ไป
ข้าพเจ้ามั่นใจว่า
ข้าพเจ้ามั่นใจว่า
จิตวิญญาณของข้าพเจ้า
จิตวิญญาณของข้าพเจ้า
จะอยู่กับพระเจ้า
จะอยู่กับพระเจ้า
บนสวรรค์
บนสวรรค์
ตลอดไป
ตลอดไป
ในโลกนี้
ในโลกนี้
ข้าพเจ้าได้รับสิทธิ์
ข้าพเจ้าได้รับสิทธิ์
เป็นลูกของพระองค์
เป็นลูกของพระองค์
สามารถอธิษฐาน
สามารถอธิษฐาน
รู้จักพระเจ้า
รู้จักพระเจ้า
ใกล้ชิดพระองค์
ใกล้ชิดพระองค์
ทูลขอต่อพระองค์
ทูลขอต่อพระองค์
ในพระนาม
ในพระนาม
ของพระเยซูคริสต์
ของพระเยซูคริสต์
ลูกเชื่อเช่นนั้น
ลูกเชื่อเช่นนั้น
จึงอธิษฐาน
จึงอธิษฐาน
ในนามพระเยซู
ในนามพระเยซู
เอเมน
เอเมน
บัดนี้ท่านเป็นลูกของพระเจ้าแล้วนะครับ พระเจ้าทรงนำบาปออกไปจากชีวิตของท่านและจดชื่อท่านไว้บนแผ่นดินสวรรค์และรับท่านเป็นบุตรของพระองค์เป็นลูกของพระองค์ท่านสามารถอธิษฐานกับพระเจ้าในพระนามของพระเยซูคริสต์ตัวอย่างเช่นท่านอธิษฐานขอความสำเร็จอธิษฐานขอการช่วยเหลือ ของหายหาไม่เจอก็สามารถที่อธิษฐานขอพระเจ้าช่วย ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ